สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกันอีกเทื่อหนึ่ง มื้อนี้มาชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของปาล์มพันธุ์ซีหราดมิลเลนเนียมอายุประมาณ 8 ปี หลังจากที่ตัดขายไปแล้ว 7 รอบของปีนี้นะครับ มาเบิ่งว่ายังสิมีได้ตัดอีกจักเทื่อ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับ ก็ยังมีตัดเรื่อยๆ แล้วครับผม กำลังสิตึงก็มี กำลังสิสุกก็มี เนี่ยพี่น้องครับ ขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ ทะลายก็กำลังเริ่มสิใหญ่ครับผม เนี่ย เริ่มใหญ่ขึ้นครับ ความสูงของต้นเดี๋ยวนี้ก็ประมาณเกือบ 3 เมตรแล้วครับพี่น้อง ประมาณ 2 เมตรนะ 2 เมตรกว่าๆ ซุมนี่คือตัดไปแล้ว 7 รอบนะครับ สวนนี้ นะครับ มารอบนี้ หลังจากตัดแล้วพักตัวผู้ไป 3 รอบนะครับ พักช่อตัวผู้ไป 3 รอบ ขึ้นมางวดที่ 2 พี่น้อง สี่ชั้นแล้วครับต้นนี้ ซีหราดมิลเลนเนียม นี่ครับ สี่ชั้นแล้ว ราคาช่วงนี้ก็กำลังขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ได้ยินข่าวมื้ออื่นว่าราคา 5 บาท 60 ตังค์ ขึ้นจากงวดที่แล้ว 4 บาท งวดที่แล้ว 4 บาท 50 ตังค์พี่น้อง งวดนี้ก็ขึ้นมา โอ้ บาทกว่าครับ นี่ เบิ่งครับ ตัดไปแล้ว 7 รอบ พัก 3 รอบ รอบต่อไปขึ้นมาอีกนะ นี่ครับ เนี่ย ต้นนี้เพิ่งเบิดไปรอบเมื่อกี้นะครับ เพิ่งตัดเบิดไป เดี๋ยวนี้ก็พักตัวผู้ได้ประมาณ 2 รอบแล้วพี่น้อง นี่เป็นมันมืดจังไดเนาะ มันบ่มีแดดพี่น้อง มืด มันครึ้มฟ้าครึ้มฝน นี่ครับ เนี่ยออกตัวผู้มา 2 รอบ 3 รอบ อันนี้ก็เริ่มแทงตัวเมีย ช่อตัวเมียกำลังสิออกพี่น้อง ก็ทยอยออกไปเรื่อยๆ ครับผม ต้นไหนที่ได้พักแล้ว 3 รอบ ก็สิออกมาครับอันนี้ นี่ครับ เริ่มแล้วครับ นี่หลังจากพักตัวผู้ไป 3 รอบ สองสามรอบ มาแล้วพี่น้อง บาดนี้ขึ้นเลาะชั้นที่ 3 แล้วครับ ยังแต่สิถามันตึงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ซีหราดมิลเลนเนียม มีต้นนี่แหละพี่น้อง กำลังพักครับ ต้นนี้ยังบ่ออก แต่ว่ารอบต่อไปที่สิออกคิดว่าน่าสิเป็นช่อตัวเมีย เนี่ย มีทะลายเหลือ หลงเหลืออยู่ทะลายหนึ่ง นี่ บ่แม่นออกแล้วติพี่น้อง โอ้ย ออกแล้วอีหลีครับผม นั่นผมก็บ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อ 4-5 มื้อแล้วบ่ได้เบิ่ง ปรากฏว่าลอยออกแล้วครับ สองทะลายแล้ว ช่อตัวเมียกำลังสิตึงบาดนี้ แต่ว่ายังบ่รอบคอครับ ต้องถ่าอีกแป๊บหนึ่งครับ ต้นนี้ เพราะว่าเพิ่งตัดสุดท้ายหมู่ไปหมดรอบ ต้นนี้ครับ พักไปเมื่อกี้นั่น ตัดไปแล้วก็พักไป ขณะที่มันพักนี่ อีกสั้น ขณะที่พักนี่ก็ รอบที่สี่ก็สิเป็นช่อตัวเมียเลยพี่น้อง เนี่ยครับ ตัดไปแล้วเจ็ดรอบสวนนี่ นี่ครับ กำลังสิตึงขึ้นมาแล้วพี่น้อง สามสั้นแล้วครับ ซีหราดมิลลิเนียม อายุ 8 ปีนะ มาเบิ่งต้นนี้พี่น้องบัดนี้ เนี่ย เริ่มออกสู่ต้นครับ หลังจากที่ได้พักตัวผู้ไปแล้ว ตอนนี้ก็แทงออกมาแล้ว ปีนี้พักสองแทงออกมาสอง พักสองรอบแทงสองรอบแล้วครับ เนี่ย บ่ผิดหวัง คอยดูคอยติดตามกันไปพี่น้อง ทะลายมันก็สิใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับผม ฝนดีปีนี้ก็ต้องทำใจเลยครับ ต้องได้ตัดดูแหน่จักหน่อย นี่ครับผม ก็ให้มาชมเป็นตัวอย่างสักสวนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ จังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติรับชม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ คลิปหน้าๆก็สิมีความคืบหน้าการเจริญเติบโตของปาล์มพันธุ์ต่างๆ พี่น้อง ทั้งยังกัมบิ ทั้งซีหราดมิลลิเนียม แล้วก็มีคอมแพคไนจีเรียครับ ที่ผมปลูกแต่แรกๆ ผมยังบ่เคยนำเสนอ เดี๋ยวสินำเสนออยู่ดอกครับ แล้วก็ล่าสุดที่ผมปลูกก็คือพันธุ์ซุปเปอร์ยีนครับ เพิ่นว่าซุปเปอร์ยีน เฮาก็บ่จักเนาะ เฮาก็ว่าไปตามเพิ่น สมมุติเอามาแต่บุรีรัมย์นั่นพี่น้อง หม่องเขาเจ้าเอามาพัก เอา สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ